สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตี Kurokage ระดับ Insane แล้วก็ Torment ให้ดูภายในคลิปเดียวเลยละกัน ก็ตัวละครนะครับที่เราจะใช้งานเนี่ยก็จะเป็นภาพตามนี้นะครับอ่ะซึ่งอันนี้ย้ำว่าเป็นแค่ตัวอย่างตัวละครสำหรับการใช้งานนะก็จะมีอย่างเช่นตัว damage เนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้ฮานาโกะชุดว่ายน้ำในการเล่นเลย เพราะตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ตอบโจทย์กับการเล่นกับบอสตัวนี้เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการลดเกราะหรือการโจมตีหลากหลายเป้าหมายครับตัวละครนี้ดีที่สุดเลย ถัดมาครับถ้าเป็นไปได้อยากให้หาตัวละครในการช่วยลดเกราะเพิ่มเติมมาช่วยเหลือสการตีตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นคิเคียวคาซึมิมิเนะเรซะหรืออาซึนะบันนี่เป็นต้นนะครับซึ่งตัวละครกลุ่มนี้ก็จะสำคัญเช่นกันกับการเล่นตรงนี้นะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้มีเอาไว้ใครตี Insane เนี่ยอาจจะไม่ต้องมีก็ได้แต่ถ้ามีแล้วชีวิตมันจะง่ายกว่านั่นเองนะครับถัดมาคือตัวละครในการ heal หรือว่า healer นั่นเองซึ่ง healer ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้ heal เป็นหมู่ถ้าใครอยากจะได้ง่ายๆนะเพราะบอสนะครับจะมีการแปะค่าความหวาดกลัวแล้วถ้าเกิดว่ามันกินหลอดเลือดของเราไปจนถึงครึ่งหนึ่งแล้วนักเรียนของเรามันจะหันมาตีกันเองครับซึ่งจะทำให้เราเล่นค่อนข้างจะยากฉะนั้นเราต้องมีการ heal เพื่อล้างหลอดตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปในเรื่องของ mechanic ตรงนี้ใครอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับกดดูได้ที่ตัว i ด้านขวาบนหรือดูได้ที่คลิปในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแปะเอาไว้ให้ด้วยนะสำหรับใครอยากจะเข้าใจ mechanic ของบอสตัวนี้แล้วก็สุดท้ายครับคือตัวละคร support นะครับก็เลือกหยิบเอาตามที่เราต้องการละกันซึ่งอันนี้ผมหยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปดูการเล่นจริงนะครับว่ามันจะมีวิธีการเล่นประมาณไหนกันบ้างนะอ่ะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยละกันนะครับอย่างแรกเลยตัวละครที่คุณต้องมีตัวลดเกราะฮานาโกะตัว damage นะครับตัว support ใน comp สำหรับการเล่น Insane ที่ผมจะได้ให้ดูตรงนี้ผมจะใช้เป็นฮาเดแคมคิซากิแล้วก็อาโกะนะครับคือคุณสามารถปรับเปลี่ยน comp ได้มากกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้ผมเอา comp แบบดั้งเดิมก่อนแต่ในรอบนี้เราจะมีหนึ่งตัวละครที่เข้ามาช่วยเหลือนั่นก็คือเซนะชุดลำลองนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับสำหรับเซนะชุดลำลองเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้คือหนึ่งในตัวละครที่จะช่วยเหลือทำให้การเล่นต่างๆของเรามันง่ายขึ้นเยอะแบบมากมายมหาศาลเลยนั่นเองนะครับอ่ะวิธีการเล่นเล่นยังไงเดี๋ยวไปดูกันซึ่งอันนี้ผมจะเล่นแบบง่ายๆแล้วกันให้เราแบบว่าสามารถเล่นตามกันได้แล้วก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรเยอะแยะมากมายนะสำหรับวิธีการเล่นนะครับ อ่ะวิธีการเล่นนะครับอันนี้เล่นแบบค่อนข้างจะถอดสมองในการเล่นเลยนะฉะนั้นเดี๋ยวมันอาจจะดูไม่ค่อยเป๊ะอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามแบบเอออยากให้แบบเราสามารถเล่นตามกันได้แบบเต็มที่นะครับสำหรับการเล่นตรงนี้ รอค่าคอสเก็บตันครับ ฮิว ด้วยเซนะแล้วฮิวเซนะมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับมันติดได้รัวมันค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ติดได้ถี่กว่าที่กับทางอาซึโกะนะครับ จากนั้นลดเกราะ
手加減はいらない。
รอค่าคอสเกือบสิบนะครับ
全力でいく。
ปั๊บ
焼き芋
บัฟ
食べる？
ศาสตร์
逃げないでください。
อาโกะ buff อีกหนึ่งที
逃げないでください。
สาดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่หนึ่งทีเปลี่ยน phase ครับตรงนี้
逃げないでください。
เรียบร้อย
準備完了。
อันนี้ผมเล่นแบบค่อนข้างจะชิลๆที่สุดแล้วนะแล้วก็ทำการฮิวเข้าไปแบบนี้นะครับ
いいね。負傷者だよね。ありがとう。
ทำการลดเกราะครับ
百花繚乱の力、存分に味わうといい。
รอค่าคอสครับไม่ต้องไปรีบในการ buff อะไรขนาดนั้นนะ อ่ะ buff ครับ
焼き芋食べる？
buff
準備は確かに。
อ่ะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคตัวบอสก็จะทำการล้มไปนะอันนี้ผมเน้นฮิวไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อความ safe แล้วก็ใส่เข้าไปหนึ่งทีนะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าใครจะทำคะแนนอ่ะไอช่วงเวลาตรงเนี้ยมันน่าที่จะรีด damage ออกมาได้เยอะที่สุดนะแต่ว่าอันนี้ผมเล่นเอาไปสบายๆไปนะครับ อ่ะโอเครอก่อนครับตรงนี้อ่ะนะครับก็ทำการสาด บัฟ บัฟบัฟนะครับแล้วก็สาดเข้าไป สาดเข้าไปอ่าเรียบร้อยนะครับเปลี่ยน phase เข้าสู่ phase สุดท้ายนะครับผม ก็สาดเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการเล่นแบบง่ายๆนะก็คือเนี่ยครับไอการ heal ของเซนะมันช่วยเหลืออะไรได้ค่อนข้างจะเยอะไม่จำเป็นต้องไป fix อะไรกับการเล่นมากมายขนาดนั้นนะครับอันนี้ตัวอย่างของการตี Insane เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการตี Torment นะครับว่าจะต้องเล่นประมาณไหนกันบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีในระดับ Torment ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็ผมจะใช้เป็น comp หนึ่งแล้วกันก็คือเป็นริโอคิสกิแล้วก็อารูเรสนะสำหรับตัวละคร support นะครับแล้วก็ตัว heal ตัวเดิมก็คือจะเป็นทางเซนะ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับไม่ได้จำเป็นต้องปั้นขนาดนี้นะอย่างเช่นคิเคียวครับคิเคียวเนี่ยสามดาวก็เล่นได้นะเพียงแต่ว่าอันนี้ผมปั้นมาเพราะผมอวยแค่นั้นเองนะครับผมอ่าแล้วก็หลายๆตัวครับที่ส่วนใหญ่ที่ปั้นมาเนี่ยก็คือตัวอวยทั้งนั้นฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพราะว่าการเล่นจริงจะต้องเล่นประมาณไหนกันบ้างนะก็ set skill เอาไว้แบบนี้แล้วกันเพราะเราจะเล่นเน้นความง่ายเอาไว้นั่นเองนะครับ อ่ะวิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวรอค่า cost ก่อนนะครับสักนิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะโยนสักประมาณค่า cost แปดนะครับในการ heal ตรงนี้ จากนั้นรอสักประมาณค่า cost เก้าครับใช้ skill ของ คีเคียวครับลดเกราะเข้าไป ตามด้วยการ buff นะครับด้วยอารุ แล้วก็ตามด้วยการ buff ด้วยคิสกินะครับแล้วก็สาดเข้าไปแบบนี้ ใช้ริโอครับก๊อป skill ทำ damage ใส่เข้าไปครับ อัด damage เข้าไปครับ แล้วก็อัด damage เข้าไปอีกหนึ่งทีครับตรงนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ heal นะครับ แบบนี้โอเค ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้การลดเกราะใส่ศัตรูเข้าไปแบบนี้นะ เปลี่ยน phase ครับตรงนี้เปลี่ยน phase เลยเพราะว่า damage เราทำถึงนะในจังหวะเมื่อกี้ถ้า damage ทำไม่ถึงจริงเมื่อกี้คุณก็ยังเล่นต่อได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนี้ก็ได้เช่นกันนะ รอค่า cost ครับ อ่ะก็ทำการ buff เข้ามาครับ กับ skill นะครับ ผมจะทำการฮิวเอาไว้ก่อนนะ ต้องพยายามเลี้ยงฮิวเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะใน phase นี้ฮิวสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีการฮิวเอาไว้บอกเลยว่าเหงื่อแตกแน่นอนครับ เพราะว่าไอ้ตรงค่าความหวาดกลัวมันจะกินหลอดเลือดของเราไปเร็วมากๆเลยนั่นเองครับภายใน phase ตรงนี้ อ่ะโอเคทำการลดเกราะ
手加減はいらない。全力でいくよ。
อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการฮิวนะครับ ตรงนี้ฮิวทิ้งไปเลย พยายามอย่าให้ฮิวมันขาดนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องค่าความหวาดกลัวต่างๆ มันจะสร้างภาระให้กับการเล่นของเราค่อนข้างจะเยอะนะครับ
準備は終わってここを頼んだ。これが必要なのでしょう。あとは任せよう。
อ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบอสติกก๊อกกี้ โอเค เดี๋ยวผมทำการลดเกราะหนึ่งทีก่อน
洋蘭の力、存分に味わう。
แล้วก็ทำการปรับเข้าไปด้วยครับ จังหวะที่กำลัง run skill แบบนี้
やって
จะได้สาดได้หลายๆทีครับแบบนี้นะ อ่า เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน phase ครับ ค่อนข้างจะง่ายนะ <laughs> การเล่นในรอบนี้ใครที่เคยเล่นบอสนี้มาน่าจะรู้สึกว่าเออมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ กับการที่ได้เซนะมาตรงนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวรอค่า cost ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ อันนี้ผมเล่นเอาแค่จบอะนะ เออ เราจะไม่ต้องเน้นคะแนนอะไรมากมายนะครับ
存分に味わうといい。興味あるなら連絡してちょうだい。
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวรอวิ่งเข้ามาใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยการก๊อป skill นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวรอลดเกราะแล้วก็เดี๋ยวรอ skill ให้มันมาให้ครบครับ จะได้จบแบบชิวๆไปเลยแบบนี้นะครับ อ่ะใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ อันนี้ก็แบบง่ายๆเนอะสำหรับการเล่นนะครับ ไม่ต้อง fix อะไรมาก ขออย่างเดียวว่าคุณอย่าลืมเลี้ยงฮิวเอาไว้ก็พอครับ แล้วก็สนใจกับการ run damage ในจังหวะกร็อกกี้นิดนึงแค่นั้น บอกเลยว่าบอสนี้ไม่ใช่อะไรที่ยากแล้วณเวลานี้นั่นเองนะครับ อ่ะก็อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการตีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะลองก็ไปลองกันได้ครับสำหรับการตี Torment ซึ่งผมคิดว่าราคาสำหรับการเล่นไม่ได้แพงขนาดนั้น เพราะตัวละครหลายๆตัวก็เป็นตัวละครที่ถ้าใครเป็นสายตีบอสน่าจะมีการปั้นเอาไว้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถจะไปคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ